สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เป็นตาฮักสู่สู่ทุกคนครับ FC น้อง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มาพบมาพ้อกับช่องชิต เมืองอาจ ชาแนล คือเก่าครับพี่น้อง วันนี้ผมก็จะมารีแอคชั่นภารกิจของอีหล่ามื้อวานเนาะครับ มื้อวานอีหล่าไปไสแน่มื้อวานนะครับ มื้อวานก็ตอนเช้าครับ ตอนเช้าอีหล่าก็ไปทำบุญครับ ทำบุญในวันแม่นะครับ ทำบุญในวันแม่นะครับ ไปที่วัดบ้านหนองคูนะครับ มื้อวานก็มีคนไปทำบุญก็หลายหลายครับ วัดบ้านหนองคูนะครับ FC ได้ยินข่าวว่าอีหล่าสิไปทำบุญที่วัดบ้านหนองคูเนาะครับ ก็ไปรอต้อนรับหลายครับพี่น้องมื้อวานน่ะ คนหลายอีหลีครับมื้อวานครับ คนก็ FC ก็มาขอถ่ายรูปนำอีหล่าเนาะ คือเก่าล่ะ คือประจำที่เคยเห็นเนาะครับ อีหล่าก็บ่เคยถิ่มนะครับ งานบุญงานวัดงานวาเนาะครับ มีงานหยังก็ไป วานนี้อีหล่าก็เอาของไปแจกนำมันเนาะครับ เมื่อวานนี้เอาของไปแจกนำ นี่แหละครับ เขาว่า คนสิดังก็ดังตั้งแต่บ้านเกิดเนาะครับ ตั้งแต่บ้านเกิดไปนะครับ บ่เคยถิ่มบ้านเกิดเนาะครับ อีหล่า คนก็หลายหลายวันเนาะครับ วันเป็นวันแม่แห่งชาติเนาะครับ อีหล่าก็ได้เอาของไปแจก ไปแจกพระประมาณ 1,000 ชิ้นเนาะครับ แจกคนมาร่วมงานอีกก็หลายนะครับ การทำดีนี่อีหล่าบ่เคยถิ่มเนาะครับ พี่น้อง FC ทุกคน สิบ่ให้พ่อแม่ฮักได้จั่งใดเนาะครับ จากมื้อแรกมาถึงจนถึงมื้อนี้เนาะครับ อีหล่าก็เป็น บ่เคยเปลี่ยนแปลงครับ เป็นตัวของตัวเองคือเก่านะครับ เห็นแล้วก็ดีใจ เห็นแล้วก็ปลื้มใจนำอีหล่าครับ ลูกสาวแห่งชาติเนาะครับ นี่แหละครับ ที่เขาว่า คนหลายส่ำเอาบุญนี่ครับ นี่ ก็แม่นความอีหลีครับนี่ อีหล่าก็บ่เคยลืมสิเข้าวัดเข้าวาคือเก่าครับพี่น้อง ก็ช่วงเช้าแล้วก็ไปวัดแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่าย บ่ายโมง บ่าย 2 นะครับ อีหล่าก็ไปแจกตั๋วหนังนะครับ หนังคายอ้อครับ อยู่ที่โลตัสศรีสะเกษเนาะครับพี่น้อง เอฟซีก็มาหลายคือเก่าครับพี่น้อง มีการถ่ายรูปถ่ายนี่คือเก่านะครับพี่น้อง วันแม่ก็ชวนแม่ไปดูหนังเนาะครับพี่น้อง หนังคายอ้อยังฉายคือเก่านะครับพี่น้อง ไปให้กำลังใจกันนะครับ ให้ผ่าน 100 ล้านนะครับพี่น้อง ให้เสี่ยนนท์ได้โกนหัวบวชนะครับพี่น้อง ไปซอยกันครับ ท่านพี่น้องบ่ไปซอยกันก็หนังก็สิออกเร็วนะครับ ออกจากโรงนะครับ สิบ่ได้เบิ่งเลยครับ มันก็สิ หนังเรื่องนี้ก็ทะยานเข้า 80 ล้านแล้วครับพี่น้อง ดีใจนำบอสโจ ดีใจนำทีมงานผู้สร้างเนาะครับ คาดว่าก็สิมีคายอ้อภาค 2 เนาะครับพี่น้อง ผมคิดว่าที่บอสโจเพิ่นได้เกริ่นๆไว้แล้วนะครับ แต่ผ่าน 80 ล้านเพิ่นก็สิว่าสิสร้างอีกภาค 2 นะครับ ขอให้ได้สร้างเนาะครับ สร้างหนังดีๆ ให้พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งคือเก่าเนาะครับ นี่ขนาดเรื่องแรกก็ประสบความสำเร็จเนาะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จเกินคาดเนาะครับพี่น้อง เกินคาด จากผู้กำกับ ผู้สร้างโนเนม ผู้กำกับเนาะครับ ทำรายได้ขนาดนี้ ถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าบ่มีพี่น้องคอยสนับสนุนก็ มันก็สิบ่มาถึงขนาดนี้เนาะครับ พี่น้อง FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง เหนียวแน่นครับพี่น้อง บ่เคยถิ่มบ่เคยปากันนะครับ ก็อย่าลืมวันที่ 17 นะครับ 17 อีกสิฮอดนี่ครับ สิมีไลฟ์กลุ่มปิดเนาะครับ ไลฟ์กลุ่มปิด เปิดตัวศิลปินน้องใหม่เนาะครับ ศิลปินเทิงวงหนึ่งวงสองครับ เปิดตัวแล้วครับ มีกลุ่มปิดเนาะครับ กลุ่มปิด ไลฟ์สดกลุ่มปิด ราคาก็ 139 บาทนะครับ 139 บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเนาะครับ ครับ เข้าไปซอยเป็นแรงใจให้กันนะครับ เดี๋ยวนี้หนังคายอ้อก็ยังฉายอยู่คือเก่านะครับพี่น้อง ไปชมกันได้ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องยูทูบชิต เมืองอาจ ชาแนล แหน่เด้อครับพี่น้อง เข้าไปเบิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่นะครับ ขอให้มันได้เงินเดือนเงินเดือนนำเขาแหน่ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ